อ่าตอนนี้มาตรฐานมันเยอะกว่าเก่าค่ะคุณเพื่อน สมมุติว่าเมื่อก่อนเราแค่ห้าร้อย ห้าร้อยพันหนึ่งใช่ไหมอ่าห้าร้อยยอดวิวหรือว่าพันหนึ่งแล้วก็ไปลงตลาดก็วางไว้ขึ้นมาก็มานานนะเนาะบางทีก็ได้เป็นครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็ดีกว่าเราปล่อย กับฝนคือสิมานี่ล่ะอ่าทางบ้านอ่าเพื่อนๆฝนตกบ่ อ่าตอนบ่ายนี่กำลังคึมๆมาเลยนี่คึมๆมื้อเช้านี่แดดจ้าแล้วว่า บางทีแบบ เดี๋ยวนี้มันไม่ขึ้นหน้าหน้าฟีดเหมือนอ่าช่วงอ่าเราขึ้นหน้าเวทีนะคะยาย ก็จะได้ลงเวทีแล้วเพื่อนๆคนไหนผ่านมาก็แวะให้กำลังใจกันด้วยนะคะ นี้บางทีอ่าดูดูไปได้สี่ห้าคน อ่า ลูกค้าก็เข้าก็รู้ อ่าเดี๋ยวมาตอบอ่าตอบใหม่ ก็เลยอ่าไม่ขึ้นก็เลยเอาต่ออ่าความสะดวกช่วงบ่ายนะคะช่วงบ่ายก็ลูกค้าก็หมดแล้วแหละแต่ก็จะมีอยู่แต่ไม่เยอะแต่ถ้าเราเปิดแต่ก็จะมีอ่ามีอยู่กินน้ำเนาะเราอาจจะตั้งค่าอะไรยังไม่หมดทุกอย่างหรือเปล่าเนาะคุณสิริพงษ์ยายเรืองก็ไม่เข้าใจนะคะอ่าถ้าคนอ่าดีใจด้วยนะคะผ่านแล้วก็ดีใจด้วย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเป็นอะไรยังไงยายเรืองก็เลยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวรอลูกก่อนรอลูกมาเดี๋ยวถามถามเขา เราไม่เข้าใจเนาะเราไม่ได้ศึก ก็ไม่เป็นไรก็ทำไปยัง ยังไม่ท้อไม่ถอยค่ะไม่ไม่มีอะไรท้อค่ะมีแต่เดินหน้าอย่างเดียวนะคะท้อไม่มีค่ะถอยก็ไม่มีนะคะมีแต่เดินหน้าไปข้างหน้าเรื่อยๆอะไรจะเกิดก็ ไม่ได้เป็นตลาดเหรอ เมื่อวานนางไปตลาดไทย ตอนนี้พริกแพงอยู่ค่ะพริกแพงพริกอะโลละเจ็ดสิบแหละแต่ที่นี่นะ เตรียมทำงานแล้วค่ะนางก็เลยอ่าเหมือนกันเนาะ อ่านางก็ว่ายอดวิวมันก็จะเยอะมันก็จะอาจจะได้เดือนหนึ่งอ่าไม่เยอะหรอก นางก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะคะ นาง โดนแล้วแต่ว่า เป็นจะได้คุณเพื่อนเลี้ยนไรดีบอคุณนะร่วมพันหมู่ เพื่อนนะกับท่านได้ผ่านดอกอ่ะมิ ใครอ่าที่ผ่านมาก็แวะให้กำลังใจด้วยนะคะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับคนทำงานนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะคุณสิริพงศ์ขอบคุณมากมายที่มาให้กำลังใจเนาะเหลืออีกห้านาทีนะคะก็อ่ะ ถึงจะได้ลงเว เป็นแบบสบายไม่ต้องแบบอ่าร้อนเนาะ แสงแดดก็ไม่มีนะคะขอบคุณนะคะพัดสอนนะคะขอบคุณคุณน้องพัดสอนคุณสิริพงศ์และก็เพื่อนๆทุกคน ที่ อะไรน้อยๆน่ะที่เขาว่าน่ะอ่า นางก็เลยไปลบสี่คลิปทีนี้อ่าลบมัน มีงานประจำเนาะที่แบบว่าเขาอาจจะไม่มีงานประจำแต่ก็มีงานตรงนี้ทำเต็มที่เนาะอย่างเราเราทำงานบางทีก็บางทีนะ ถ้าเผื่อคลิปยาวบางคนเขาก็ไม่ได้ทำคลิปยาวนะเมื่อก่อนน่ะเขาก็ทำแค่คลิปสั้น เขาก็ไม่ได้เอาเลยคลิปยาวเขาก็ทำเต็มที่กับคลิปสั้นไป มีนะคนที่เขาปังๆน่ะเขาไม่มันเดี๋ยวมันก็จะกระจ่างไปเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆเนาะศึกษาไปเรื่อยๆเราก็ไม่เก่งเนาะเราไม่เก่งโซเชียลเนาะไม่เก่งทุกอย่างที่จะเป็น อะไรอย่าลืมก็พูดแค่นี้เนาะ มีแต่ภาพวิวสวยๆแบบว่ามันจะมีภูเขาแล้วก็ไร่มันเนาะมันก็นิดเดียวคลิปคลิปเดียวน่ะทีนี้เพื่อนก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์นะคะถ้าเป็นอ่าการอ่าเดินทางหรือ ขอบคุณนะคะคุณสิริพงศ์ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายอ่ะยายเรื่องบอกว่าถ้าไม่ทำคลิปทำอะไรอ่ะยายเรื่องไม่ดูหรอกโทรศัพท์อ่ะยายเรื่องก็จะดูแต่เวลาโทรศัพท์อ่ะกลับบ้าน อะไรไหมเออ อ่ะโอเคบ๊ายบายตามสบายนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้จะหาเวลาขึ้นหาเข้าหาเพื่อนอยู่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวอ่าแบบว่าบางทีก็หา มาแน่นอนค่ะวันนี้มาแน่นอนครึ้มมาแล้วทางโน้นทางโน้นเหมือนครึ้มแล้วทางนี้ยังแดดจ้าอยู่นะคะถ้าเมฆไหลมาเมื่อไหร่ก็ตกหน้าน่าจะตกค่ะร้อนอบอ้าวมากๆเลยวันนี้ ก็ทำงานไปนะคะ เซนสองเซนเพราะว่า คลิปยาวมันจะคนจะดูน้อยกว่าภาพนิ่งเนาะภาพนิ่งก็จะเยอะอยู่ ภาพนิ่งก็เยอะอยู่อ่า แต่เซนขึ้น นะคะคึมๆนะน่าจะทั้งวันเดี๋ยวตอนเย็นก็อาจคุณฝนก็อาจจะมานะคะขอบคุณมากมายนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะคุณสิริพงษ์เป็นเหมือนกันไหมคะ ได้เนาะอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรก็ทำไปตอนนี้ก็ทำไปอยู่สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะช่วง ก็ดีใจแล้วเนาะภาพนิ่งอ่ะที่เป็นอ่า ภาพนิ่งบกของโบนัสน่ะของนางอ่ะยอดยอดวิวก็หมื่นกว่านางก็โอเคแล้วเนาะหมื่นกว่าห้าพันหกพันเจ็ดพัน นะคะก็ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆกำลังใจที่ดีก็คืออ่ามีกำลังใจทำงานนะคะก็ยายเรื่องก็เต็มที่กับ แรงก็ทำนะคะ <laughs> ก็สนุกกับการทำงานเนาะก็เหมือนทำงานนี่แหละแต่เราก็ใส่ใจอยู่นะคะใส่ใจที่จะลงคลิปทุกวันไม่ได้ไม่ได้อ่าแบบว่าไม่ลงนะคะก็ ถึงเวลาถึงจุดอิ่มตัวเดี๋ยวมันก็รู้เองนะคะมันก็จะ ก็เหมือนเราทำงานนี่แหละทีแรกก็ เต็มที่พอถึงจุดอ่าจุดหนึ่ง ค่ะไม่เป็นไรนางก็อ่าเพื่อนๆนะที่บางคนก็ผ่านไปหลายคนก็คือว่าผ่านแล้วก็ อยากพักบ้างอะเนาะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรา อ่า <laughs> นางพูดแล้วรอบหนึ่งนางขึ้นเวทีทีนี้นางก็เลยว่าอุ้ยหันอ่ะ แบบว่าเวลาลูก อะไรนะ คุณอ่ามีอ่า เฟซบุ๊กส่งมาให้บอกว่า คุณคุยเก่งอะไรเงี้ย <laughs> ไปดีกว่าเนาะยืนยันตัวตนเนาะก็เป็นกำลังใจให้เนาะก็ยังเหมือนกันอ่ะถึง ทั่วโลกชาว creator ชาว เอ ไอ นะคะขอบคุณมากมายที่มาให้กำลังใจนะคะเพื่อนๆทุกคนที่ เวลาขึ้นเวทีก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะหนึ่งคอมเมนต์ บาทก็ขึ้นแล้วอ่า ไม่ใช่ยอดวิวไม่ใช่พันกว่าบาทแค่พันกว่ายอดวิวก็ขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ ยอดวิวอ่าเท่าไหร่ ยอดวิว มาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากมายวันนี้ก็ขอตัวลงเวทีแล้วค่ะได้เวลาแล้วค่ะเมื่อกี้ทำกับข้าวนะคะวันนี้บ๊ายบาย ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะไม่เป็นไรหรอกไม่ผ่านก็เพื่อนก็หลายคนอยู่ก็ยังไม่ผ่านเหมือนกัน เมื่อกี้ลูกค้ามาซื้อน้ำ <laughs> ก็เลยอ่าต้องไป ถึงบ่ายโมงบ่ายสองโมงนะคะก็เลยอ่ะ ยังไม่ได้คอมเมนต์เพื่อนก็ยังไม่ได้ตอบแล้วก็คลิปเพื่อนก็ยังไม่ได้ดูเลยค่ะก็เลย ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะเพื่อนๆคนไหนอ่าที่อ่ารอตรวจสอบเหมือนกันก็คงอ่ารอต่อไปนะคะเพราะว่าเราก็ไม่อาจคาดเดาว่าเรามีอะไรมั่งที่ยังไม่ครบนะคะ ทำพอเราทำมาแบบมันนานๆอ่าทำเป็นสิบปีอย่างเงี้ยสิบปีนะคะพอสิบปีอ่าร่างกายเราก็จะเหมือนเหมือนอ่า เวทีช่วงบ่ายๆนะคะวันนี้ก็ เหมือนเดิมวันละหนึ่งชั่วโมงนะคะตอนนี้ว่างนะคะวันนี้ก็ ยืนยันตัวตน ขึ้นแล้วทีนี้ก็พอเพื่อนเยอะขึ้นก็จะแบบว่าเขาก็อาจจะดันไปที่อื่นเนาะอาจจะดันไปที่อื่นแล้วทีนี้มันก็อาจจะมีเห็นมั่งไม่เห็นมั่งเนาะก็ไม่เป็นไรก็เห็นก็เข้าให้ทักทายกันดีๆค่ะ <laughs> นางพูดแล้วรอบหนึ่งนางขึ้นเวทีทีนี้นางก็เลยว่าอุ้ยหันอ่ะ แบบว่าเวลาลูก นางก็อาทำไปเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละก็ไม่ได้อะไรมากมายถามว่าลงเยอะไหมคลิปบางวันก็เยอะบางวันก็น้อยแล้วแต่แต่ว่าลงทุกวันไม่ได้แต่ภาพนิ่ง ค่ะตื่นประมาณไหนก็แค่นั้นแหละไม่เร่งรีบเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะสวัสดีคุณล่มไซด้วยนะคะคุณแม่หนูกิ๊ดทักทายเด้อทักทายเอากันแต่คุณ แล้วก็คำคมแค่นั้นแหละแต่อย่างอื่นอย่างอื่นไม่ดูนะคะหนังก็ไม่ชอบดูหนังก็ไม่ดู ทีนี้ก็ เราไม่เล่นโซเชียล กับการอ่า อ่าทำงาน อ่ายังตอนนี้ยังทำได้ถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยลูกถามว่าแม่เหนื่อยไหมแม่ไม่เคยเหนื่อยกับการ บางคนก็ผ่านนานมากแล้วแต่ก็ยังไม่เบิกตังค์ได้เลย <laughs> ตั้งแต่รุ่นรุ่นยายเรืองอ่ะที่ยังไม่ผ่านก็ผ่านตั้งเป็นอู้เป็นปีก็ยังยังไม่ได้เลยเขาว่าอย่างนี้ ป้า เป็นหลายคืนแหละ เอ้า ว่าสิเบิงมูเบิงเบิงมูแล้วเบิงมูแล้วเบิงไปเบิงมานอนหลับตื่นขึ้นมาเอ้านอนหลับ ใครอ่าที่ผ่านมาก็แวะให้กำลังใจด้วยนะคะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับคนทำงานนะคะ วันเสาร์ก็ขอให้มีความสุขกับทุกๆวันนะคะวันเสาร์ก็มีความสุขได้นะคะขอบคุณอ่าเพื่อนๆคุณกรุงแขนะคะคุณรัชนีแล้วก็คุณอ่าน้องพัดสอนคนสวย เป็นยังไงมั่งปอไหนแล้วคุณสุพนิชปอไหนแล้วแต่เดี๋ยวนี้อ่ะอ่าเขาไม่ให้เห็นเหมือนเมื่อก่อนเนาะ เมื่อก่อนยายเรืองจะเลื่อนอ่ะ ก็เลยไม่ไม่ขึ้นดีกว่าสายนะคะจัดโน่นจัดนี่ไม่เสร็จ ก็เลย ว่าจะขึ้นดีไหมเนาะวันนี้โอ้ยเอาซะหน่อย ก็ได้เวลาแล้วนะคะขอลงเวทีก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ของมันแพงมากก็เลยไปซื้อพวกแตงกวานะคะแตงกวาแล้วก็คะน้า แล้วก็พริกที่มันแพงที่เราใช้ประจำอ่ะถ้าเราไปซื้อสิบบาทแล้วก็ อยู่นี่ อยู่นี่ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากมายก็อ่ะเมื่อกี้อ่ะ มีลูกค้าก็เลยอ่ะหันหันหน้าไปทางอื่นนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มาให้กำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆเป็นพลังบวกนะคะเพื่อนๆคนไหนผ่านมาก็แวะให้กำลังใจด้วยนะคะขอบคุณสรีมาขอบคุณสุพนิชนะคะขอบคุณ อ๋อขายวันอังคารวันพฤหัสนางก็นึกว่าขายทุกวัน นางก็อยากขายนะลาบเป็ด ก็อ่ามันก็รวมกันนะยายมันก็เหมือนกันนางก็เป็นเซนแต่นางก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้เหมือนกันได้นิดเดียวนะคะ ก็มันเป็นเซนก็ อ่าพร้อมกับอ่า ก็ผ่านหลังยายเรืองก็ไม่นานมากนะคะพร้อมๆกันนั่นแหละแต่ว่าก็รอรอตรวจสอบเหมือนกันหรือว่าผ่านแล้วจ้าคุณเพื่อน อ่าเพื่อนยังไม่ได้ถาม ก็กินแตงโมผ่าแตงโมได้ตั้งหลายคลิป ก็ต้องลงอ่ะเพื่อนก็ไม่ดูก็ต้องดูแหละ <laughs> โผล่ขึ้นมาหน้าฟีดก็ต้องดูแหละ น่าจะดีนะครับมี ก็ดีอยู่ <laughs> มีอ่าลงคลิปไหนก็มาเลยค่ะมาเลยวิ่งมาเลยคุณหลาย แป๊บหนึ่ง หิวข้าวแล้วอ่ะ หิวข้าวเลยเด้อ ว่าเราอาจจะลงคลิปน้อยหรือว่าเฉยไปเล่นอ่าเวลารอตรวจสอบเขาบอกว่านาทีก็จะลดแต่เราก็ดูไม่เป็นเนาะอ่าไม่ได้ศึกษาด้วยแหละเนาะก็เลยอ่าดูไม่เป็นไม่รู้ ขอบคุณเพื่อนๆ มอนขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากมายเป็นหนากำลังใจให้ตลอดนะคะ ขอบคุณคุณสิริพงศ์คุณจันฉายที่ยังอยู่เนาะก็ขอบ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณลักษิกานะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณที่เป็นนะคะคุณสุปนิษฐ์ และก็เพื่อนๆทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจเนาะอ่าคนรอตรวจสอบตั้งนานแล้วเพิ่งจะได้ อ่า น้อย อ่าขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนางก็ยังอ่าอยู่ที่เก่านี่แหละหนองจอกจะอยู่อ่าจนกว่าจะย้ายกลับบ้านนะคะตอนนี้ก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ นะคะก็ทำงานไปค่ะทำงานไป วันนี้ก็ สามโมงจะสี่โมงแล้วเดี๋ยวห้าโมงนางก็ปิดแหละ ผลประกอบการมันยังไม่ผ่านก็ต้องรอต่อไปนะคะรอต่อไปเพื่อนๆก็ยังรอเหมือนกันนะคะยัง รอตรวจสอบนะคะไม่รู้ว่า เขาจะให้เป็นโบนัสแต่เรายังไม่ได้ผ่านอ่า stream หรอกแต่ว่าถ้ายอดวิวมันเยอะก็จะเป็นของโบนัสไปอ่าเพราะว่าเข้าไปดูวันนี้ไม่ได้เข้าดูเนาะอ่ามันจะมี นะคะนานและเดือนกว่าแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่เข้ามาในห้องไลฟ์นะคะขอบคุณมากมายนะคะเป็นพลังบวกนะคะคุณแม่เขียน คุณแม่สุพรรณพรนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจตลอดเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ ก็ส่งพลังบวกนะคะอาอาทิตย์นี้อาจจะไม่ได้เข้าหาเพื่อนซะหน่อยนะคะ อ่าปังบางคนก็ไม่ปังเนาะไม่เป็นไรเราก็ทำไป ก็ผ่านหกหมื่นนาทีก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะถือว่าโอเคเนาะเพราะว่า ตั้งเป้าหมายไว้ว่าหกหมื่นนาที เข้ามาส่งพลังบวกนะคะวันนี้ก็ทำงานไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ เสร็จแล้ว ขอบคุณมากมายนะคะหาไม่เจอนะคะคุณลักษิกาเป็นไหม หาไม่เจอนะคะอ่าเมื่อก่อนนะเพื่อนคนไหนขึ้นนะจะเห็นเลยหน้าสตอรี่อ่าแบบรู้เลยว่าคนไหนขึ้นแล้วกระดิ่งกระดิ่งก็แจ้งเหมือนกันค่ะ เลยนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะคุณสุภัตราสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนอ่าใหม่นะคะก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณ นะคะถ้าติดตรงไหนตรงไหนเขาจะแจ้งมาแต่ตอนนี้เขาไม่ได้แจ้งอะไรเขาเขาแค่บอกว่ารอตรวจสอบนะคะอะไรอย่างเงี้ย อ่าคุณอ่าพัดสอนสวัสดีทุกคนในห้องไลฟ์นะคะสวัสดีเขาบอกว่าให้ให้ ให้ติดกระดิ่งไว้ติดนะคะติดเมื่อก่อนน่ะยี่เรื่องน่ะเพื่อนทุกคนน่ะที่ขึ้นเวทีน่ะเขาจะอยู่ที่กระดิ่งหมดเลยจะเห็น ช่องเดียวนะคะเอาไปไว้หมดเลยแต่ว่าในช่องแดชบอร์ดก็มีแล้วก็เข้าไปดูมันก็จะมีอ่าโฆษณาอะไรมาแปะเยอะแยะเลยสวัสดีค่ะคุณ อ๋อขายวันอังคารวันพฤหัสนางก็นึกว่าขายทุกวัน นางก็อยากขายนะลาบเป็ด ก็อ่ามันก็รวมกันนะยายมันก็เหมือนกันนางก็เป็นเซนแต่นางก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เหมือนกันได้นิดเดียวนะคะ ก็มันเป็นเซนก็ ของนางเขาก็ไม่บล็อกเขาก็อนุมัติให้โพสต์นะแต่บางคนก็บอกว่า อย่าอย่าโพสต์เยอะเดี๋ยวก็ปิดกั้นก็ไม่รู้ปิดอะไรผ่านก็ไม่ผ่าน ยังไม่ผ่านเลยนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะคุณสุภัตราสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่นะคะก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณ เป็นเพราะอะไรเราก็เลยว่าเออ ทำไป เขาคงไม่ไม่รับพนักงานนั่นแหละเรื่องของเรื่องเนาะโอเคนะคะขอบคุณวิลาวัน หนึ่งนาทีก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอกันนะคะก็วันนี้ถ้าใครว่างก็แวะให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะสวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจใครเนาะอีกคนอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยค่ะวันนี้ขึ้นสายเพื่อนๆพัดสอนคนสวยนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจวันนี้ก็ ทำงานไปด้วยคุยไปด้วยก็มีสีสันดีค่ะลูกค้าเข้าก็แวบแวบไปนั่งไปคุยมั่งอะไรมั่งนะคะเดินมั่งนะคะ หลายคุณหลายๆเป็นกำลังใจที่ดีนะคะเพื่อนๆคนไหนผ่านมาก็แวะให้กำลังใจด้วยนะคะเป็นพลังบวกให้กับคนที่ยังไม่ผ่านนะคะผ่านหกหมื่นนาทีแต่ต้องรอตรวจสอบอันนั้นนะขอบคุณหลายๆก็ อาจจะไม่แวะเวียน เป็นบางเวลานะคะแต่ถ้าเห็นก็เจอก็เข้าให้กำลังใจกันตลอดเนาะถ้าว่างก็อยากจะ ได้นะคะจะจะรอให้ถึงนาทีก่อนนะคะเหลืออีกนาทีนึงนะคะบ๊ายบาย ยุงก็จะเยอะมากเลยค่ะ นะคะก็ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆกำลังใจที่ดีก็คืออ่ามีกำลังใจทำงานนะคะก็ยายเรื่องก็เต็มที่กับ ขอบคุณนะคะคุณวิมลขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเป็นกำลังใจให้กันเนาะยายเรื่องกับไม่อยากขึ้นนกไว้ที่เนี่ยมื้อนี้อยากอะโอ้ยโอ้ยนี่อ่อนๆไปฝนตกด้วยนะคะทีนี้เวลาเราก็หมดไปกับการที่เราไปตลาดเนาะไปตั้งกลับมาก็ทุ่มกว่าสองทุ่มแล้วถึงบ้านทีนี้มันก็จะแบบมันเป็นบางวันไม่ได้ไปทุกวัน วิดีโอนางน่ะมีมีโฆษณาทุกอันเลยแต่ทีนี้ แล้วก็คลิปยาวอ่ะวันนั้นนางก็ไม่เข้าใจอย่านางกลัวว่ามันจะผิด แต่ว่านวลไม่เยอะ เนื้อไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าอร่อยอยู่ นางก็กินตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เมื่อคืนก็กินทุเรียนเยอะไปหน่อยค่ะพี่พี่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่ไหวๆนะคะขอบคุณมากมายนะคะที่มาให้กำลังใจเนาะนางก็ทำงานไปด้วยคุยไปด้วยขอบคุณคุณพี่จันทรนะคะคุณพี่จันทรก็ ใช้อยู่แล้วก็เลยอ่าไม่คิดอะไรมากมายเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากมายเป็นพลังบวกนะคะเพื่อนๆคนไหนผ่านมาก็แวะให้ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะทำงานอย่างมีความสุขนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนถึงเรา วิดีโอนางน่ะมีมีโฆษณาทุกอันเลยแต่ทีนี้ แล้วก็คลิปยาวอ่ะวันนั้นนางก็ไม่เข้าใจอย่านางกลัวว่ามันจะผิดที่หมู่บ้านน่ะเขาทำเยอะเนาะที่มุกดาหารน่ะก็ไปรู้จักแล้วก็ไปดูเขาแล้วก็เราก็เลยลองลองลองมาทำลงมั่งอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ศึกษานะคะว่ามันคืออะไร อ่าอะไรนะคะ อ่าขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจผ่านหรือยังคุณแม่รังสีผ่านอ่ารอตรวจสอบที่ว่า stream ผ่านหรือยังตื่นดึกไปเนาะทีนี้ร่างกายเราก็แบบอายุก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เลยเหมือนว่า เอาเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละก็เลยนางก็เลยเลิกอ่ะ ตอนนี้ก็รอตรวจสอบนะคะจะเดือนกว่าจะสองเดือนแล้วไม่รู้เหตุเพราะอันใด อ่าเจ้าถึงไม่ให้ข้าพเจ้าผ่านนะคะ <laughs> อันนี้ก็ไม่ทราบ สอบกันทุกคนเลยนะคะ ตนเหมือนเดิมนะคะก็หนึ่งชั่วโมงนะคะปกติขึ้นเช้าวันนี้ขึ้นบ่ายนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนางไม่ได้เข้าเลยวันนี้อ่ะนางไม่ว่างเลยตั้งแต่ ก็คุยมั่งไม่คุยมั่งแต่เช้าเช้าอ่ะอาจจะไม่ได้เปิดก็จะไม่มีลูกค้าแต่ทีนี้พอสายก็จะมีลูกค้ามั่งก็จะอ่าไปคุยกับลูกค้าอะไรมั่งอะไรอย่างนี้เนาะก็อ่าเป็นไม่เป็นไรเนาะวันนี้ ถ้ารับก็คือหันหน้านี้แล้วก็เขาไปนอน <laughs> ไม่ได้นั่งหลับดูอ่ะข้างนอกว่าลูกค้าเข้ามาหรือเปล่า เมื่อกี้มีลูกค้า